แกบังอาจมากัดข้าได้ แกคงจะไม่รู้สินะ ว่าสิ่งที่แกกำลังทำมันจะทำให้แกโดนดราม่า แกมาทำในสิ่งที่ มันไม่ถูกต้องเอาซะเลย ซึ่ง เอฟ ซี หลายๆคน ฉัน ตอนนี้กำลังปกป้องฉันอย่างมากเลย แกจะต้องโดนดราม่าแน่นอน เชื่อฉันสิ ไอ้ยุงร้าย ไอ้ยุงตัวดี แกดูดเลือดฉันไปเยอะๆเลย แกดูดเลือดฉันไปซะเยอะเลย ไอ้ยุงร้าย แกจะต้องโดน เอฟ ซี ฉันดราม่าอย่างแน่นอน คอยดู ถ้าฉันโพสต์ลงในโซเชียลเมื่อไหร่ล่ะ แกจะต้องโดน ไอ้ยุงตัวร้าย โอ๊ยเจ็บจังเลย เอฟ ซี ช่วยด้วย แกโดนแน่นอน แกโดนแน่นอน ไอ้ยุงตัวร้าย